สบายดีป้าลุงเนาะ รอบเที่ยงๆอันนี้ <coughs> เมาปลาป้าลุงเอ้ย อันนี้สิเป็นปลานิลตากแห้งเนาะ อ้ายเพิ่นไปหาปลาแล้วพี่เพิ่นตากแห้งไว้ แม่นบ่ ปลานิลเด้อป้าลุงนี่นะ จักเฮ็ดแนวใดกินก็เลยว่าให้พี่เพิ่นเลยว่าตากแห้งป้าลุงเอ้ย หากันแห้งๆเลย น้องมอสจะเอาไปทอด ทอดหรือปิ้งนี่แหละ พี่เพิ่นให้มาเอาจักสองสามโตเพิ่นว่า เอาไปสามโตพอป้าลุง มันนึกว่าเป็นตาแซ่บบ่ดอก ทอดปลานิลมื้อนี้กับข้าวเที่ยง ปลา ปิ้งปลาป้าลุงเอ้ย พี่เฮ็ดเองบ่พี่ อันนี้ได้ เฮาว่าอยู่พี่เพิ่นเฮ็ดเอง กับข้าวป้าลุงเอ้ย <coughs> อ้ายเพิ่นมาตั้งแต่หาปลาแล้ว ไสปลาเพิ่นน่ะ โอ้ ปลาค่อตัวเดียว โอ้ย <laughs> อันนี้ปลาของพี่ใช่ไหม นี่ โอ้ ได้ปลาเข็งนำ อ้ายเพิ่นหากะมาป้าลุงเอ้ย แล้วก็ปลานิลสองโต โอ้ ไหม้เลย มาเด้อป้าลุงเอ้ย
เพราะว่าให้แซ่บนี่
เอิ้นว่าหยังเกาะพี่ ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้
สบายดีป้าลุง กินข้าวเที่ยงน้องมอสเด้อ มีซุปหน่อไม้กับปิ้งปลานิลแห้ง ปลานิล อ้ายน้องมอสไปหา
ไหม้เบิด
ก็เลยเอามาเฮ็ดแห้ง ให้น้องมอสปิ้งไหม้เบิด
ไหม้เบิด
เฮ้ย มีคนบอกเจ้าว่าเจ้าสกปรก
ไป ไปแล้ว ไปแล้ว กูจะขอข้าวไปกินเลย เงินกูก็หาใช้เอง อยากได้หยังกูซื้อเอง
คน ผู้บ่ฮักเฮาก็มีเนาะ ฮัก ผู้ชังเฮาก็มีเนาะ
เฮาก็ว่าผู้ชังเฮา เฮาไปสิสนหยัง
ยามออก ยามออก เข้าแฮงว่า
ไปไป
เข้าแฮงว่าข่อยสกปรกอยู่อีหลาย ยามออก
หาใช้กินของเฮาเอง เดือดร้อนของเฮา ลูกบ่ก็จะเบิ่ง มาไกลๆกูได้กูตบอยู่ครับ กูจะเอาศพมันจนบาน
อยู่
อ๋อตบแม่ตบจูบตบจูบอะไรแล้ว
มื้อนั้นเด้
ไป เฮ้ยเอาไปนะ แมงวันกับคนแมงวันเผา
มันถือกินปลา
หาไปไหมครับ
เมื่อจะว่าให้น้องว่าอันมึงแก แกงอัน มึงกับปิดแหนงปิดมึงบ่ปิดมึงก็ตักไปกินหันเบิดน้องว่าอาจจะว่าให้น้องเด้ เพิ่นเลยว่า ให้ละโมว่าเบิ่งเจ้าของเพิ่นว่า ไม่เป็นไร
เบิดเนาะนะหนึ่งเอสว่ะ
เจ้ากินเบิด
เออลืม มันเลือดตะแกรงมัน กระดูกแข็งก็ ดูแข็งก็แข็ง ก็แสกกระดูกออกครับ
อยู่แน่นอน
เออยังมีกระดูก ก็ขอเห็ดนั่นนะ เห็ดนั่นนี่นะ โลละ100คันดูเห็ดแล้วอ่ะ
มาก่อนนะ
แล้วสิเฮ็ดให้กันนี้
พ่อนะคันแช่เอากระดูกกันกลางออกแล้วอ่ะ
อัน ว่าพื้นนะเด้อ
เมียแล้วนั่งแช่แล้วจะไม่ไหวแล้วจะหลับ มาแห้งแล้ว
นับไปหาบ่
เราไปหาตอนสวนมันนั่น
มันละลาย
เขาดูเขาเนี่ย ดูเขาเขาก็มาเรามาเห็ดแล้วอ่ะ
อ่ะลูกอ่ะ
ขายน้องกับมาท่านเรา มาสั่งรถหรอ เขาติดเป็นโตแล้ว อยากได้หายอยากได้เท่าไรก็แล้วแต่4 ขีด 8 ขีดแล้วแต่
ก่อนมันก็หายาก ยากว่าของ
เขามาสั่งตะเกนให้เขาแล้วก็เขาก็มาเอาหรอ
ไม่ใช่ลายมาก่อน
หลาย
ลายบอก
ให้ว่า ให้ว่าไอ้พวกสกปรกเบิ่งทรงพวมทรงผมพัวเขาเลยบ่เคยตก น่ะอาบน้ำตัวหอมกลุ่มๆเนาะมา
มันบ่เห็นอีนะมันบ่เห็น
เจ้าไม่ได้อยู่ใกล้พัวข่อยจังสั้นแหละเจ้า
อีนะมันบ่เห็น มันเห็นมึง
มันเซฟ
กูโตมึงน่ะ กูจะเอาเบียร์ไปมอมมึง สิเห็นมึง แม้แต่เฒ่าแม้แต่แก่กูก็เอาเด้อ
มาไว้เลยวะ
มอมเอาแล้ว
เดี๋ยวใจแห้งอ่ะ เอาไปต้นไม้แค่มัด
คำบอกแล้ว
แล้วพกชิปกูก็มอมเอา ปากดี
จะผู้หญิงจะผู้ชายโอ้ย ผู้
ผู้ชายเดี๋ยวเขาบอกว่าเขาบอกแต่การผู้ชายล่ะ
บอกดีก็เอาขอบมุกขอบใจเลยนะ คือเพิ่นคอมเมนต์ว่าให้ก็แล้วแต่ความคิดของเพิ่นเนาะ แต่ว่า คนห้ามมันสิทธิ์คุยกันเนาะคะ มุมมองของแต่ละคนมันบ่คือกัน ต่อกันคือเฮาเนี่ยสุปหน่อไม้เฮาแซ่บเพิ่นอาจสิบ่แซ่บเพิ่น เรื่องเชื่อก็ คอมเมนต์กันนะ
ฮะเดี๋ยวมา
ให้กำลังใจกันดีที่สุด คอยคันคอมเมนต์ ด่ากันนี่กับหอย บ่คักปานใดแลผู้เห็นคลิปก็ได้
เอา คดีมันยังติดโตเลยบังหา ไปแน่
ไปแม่ไปแม่เจ็บไปแม่
คดีติดโตเลย คดีติดโตเลยมันอยากคดีใหญ่เซ็ตนั่นน่ะ
ขายกินปิ้งปลานิ่นใหญ่เด้อ
ตายเองเลย บาดคอพอดี
ทุกคนบ่ อยาก แรงของกิน หวานก็ชุบเดียว
เนื้อมันราคาไปช่วย
มันแตกบ่ มันอ้วนแล้วมันแตกว่านินน่ะ
จำอันแบบจำคือปลากระซ้ำตะกินอยู่แบบ
ก็ไม่ต้องกินเลยมันอ้วนนะเนี่ย
ก็แซ่บไปได้ค่ะ
เนื้อมันก็ได้
มันก็แซ่บเหมือนกันได้
แล้ว
แบบเดียวกันเหรอวะ
อ้ายเจ้าเคยเอามาจับอยู่
จำแบบคือปลาสั่งเหรอ
มันน่าบ่มันเลย
เป็นไง
มันบ่มันเลยปลาธรรมชาติมันคือปลาเลี้ยงใส่อาหารเฮ้ย
มัน เอาเรื่องเขาพูดเลย
มันก็แซ่บมันก็แซ่บก็เลยแบบ โอ้ยเนื้อมันขาวมันพูนเด้อ
เนาะ ไปเลย
หมูแดงคั่นดีๆเฮ้ยครับ
พอกินได้ น้องพลอยจะเป็นยังกินอะไรหนึ่งก็มีแต่ไอ
ลำคอมัน
คอนบดี
ลำคอมันติด ลำคอมันหน่อย
ว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นวัดคืนเนี่ยเป็นวัดคืน
โอ้ย
ลูกอมเป็นสื่อ
เฮ้ยอมยังมันหน่อยพูด
เอื้อย เอื้อยเพิ่นพากลูกอมมาซองห่อมาให้น้องมอส อันนี้ก็แก้ใส่ถ้วยไปเนาะเอาไปไว้อยู่หมองเห็นงานไผอยากก็กินอันนี้ว่าเต็มถ้วยได้ถ้วยอันนี้แล้วเนาะฮัม
เป็นวัดเบิด
นี่แหละถ้วยอันนี้แหละหักน้อยกว่านี้น้อยหนึ่ง แก้ไปเต็มถ้วยคิดว่าโอ๊ยไผอยากก็กินนี่ที่สิอยู่ได้ประมาณ2 มื้อพุ่นแล้วว่าพักกระโบอมไป2-3 ชั่วโมงน้องมอสถือถ้วยเป่ามาปลาลุ่มไปโอ้ยเจ็บคอเด้กินลูกอมหลายไปโอ้ยเจ็บคอแน่ว่ะ
บ่ได้นะเนาะ
ความน้ำมันเป็นวัด
อมกับบ่ได้อมบ่ว่ามันหย่ำเอา
ยำเลยวะ
เออ
ยังอีกอยู่ยังอยู่เดี๋ยวจะไปปลาไปอีกตอนเที่ยง
แกเป็นหย่ำพวกแกหย่ำพวกให้
ปันกันเอาไปอมวะ
แล้ว
เป็นวัดเลยโอ้แบบ วัด พาเป็นวัด เป็นแล้ว
วัดนั่น บอก เจอแก้วมันก็สิบ่ได้ยัง
อืม
กูเบิด ก็แขวง่อยแล้วมึง
ปันเสียเล็กหน่อยหรือเปล่า อมอมลายบ่เสียวแมว
นะ แม่ง พี่ลุกมาขึ้นไปมาขึ้นก่อนนะ เขาเสี่ยวปุ๊บ ยังไปนะฮะยังไปอันนั้นอยู่เดือนนี้
กระบะ
ดำเนินการอยู่ก็
รถเก๋งอะ
เออ
ชุดยังเสียว
รถมอเตอร์ไซค์บ่คือรถหยังแบบ ถาม